สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2566 สำหรับ EP นี้นะครับเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภมิถุนายน 2566 นี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวการเงินโดดเด่นและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในรอบ 1 ปีครับ1 ปีจะมีช่วงจังหวะดาวการเงินเปล่งประกายแสงแบบนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปชมใน EP นี้นะครับชาวพฤษภต้องรู้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ติดตามรายการผ่าดวงติดตามผมอาจารย์ซันมาโดยตลอดเนี่ยจะทราบดีสำหรับชาวพฤษภว่ามีดาวมฤตยูเนี่ยโคจรเข้าทับดวงชะตาในรอบ 84 ปีนั่นหมายความว่าใน1ชีวิตจะมีเพียง1ครั้งครับที่ดาวมฤตยูแทนด้วยดาวเลขศูนย์นี้จะโคจรเข้ามาทับลัคนาเข้ามาหยอกหยอกชาวพฤษภเนี่ยตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมปี 2565 นะครับหยอกไปจนถึงเดือนธันวาแล้วก็ถอยหลังออกและมาเข้าทับเต็มๆเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา 2566 และอยู่อย่างนี้ไปจนถึงกรกฎาคม 2572 ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงจังหวะ 7 ปีต่อจากนี้ดวงถ้าขึ้นขึ้นสุดถ้าลงลงสุดเป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงปฏิรูปชีวิตและดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภโดยเฉพาะถ้าหากพฤษภคนใดอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่ในช่วงวัยกลางคนครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ครั้งที่สำคัญในชีวิตเลยนะครับในรอบ 7 ปีนี้อยากรู้เรื่องรายละเอียดแบบเต็มๆนะครับไปชม EP ที่ผมว่าด้วยเรื่องของดาวมฤตยูย้ายราศีและเป็น EP ของชาวลัคนาราศีพฤษภโดยตรงนะครับจะได้ทราบโดยละเอียดโดยครบถ้วนช่วงนี้เราเข้าไปเจาะลึกดวงชะตาในเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวพฤษภกันดีกว่าครับว่าดวงชะตาโดยภาพรวมโดยเฉพาะเรื่องการเงินที่โดดเด่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก่อนจะเข้ารายการนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการผ่าดวงชะตาทุกท่านทุกคนเลยนะครับได้แก่เชอรีนคลินิกนะครับคลินิกเสริมความงามและดูแลสุขภาพอันดับหนึ่งนะครับที่ดูแลสุขภาพภายในสู่ภายนอกของผมอาจารย์ซันมหาทศดารานะครับคลินิกนี้ผมใช้บริการจริงมาหลายปีแล้วก็เป็นลูกศิษย์ผมเองเพราะนั้นการันตีเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับ รวมถึงบริษัท KSB Architect บริษัทออกแบบบริษัทสถาปนิกทั้ง Architect ทั้ง Interior ภายนอกภายในเป็นที่ปรึกษารับสร้างบ้านรวมถึงการรับเหมาก่อสร้าง One Stop Service ในบริษัทเดียวเลยนะครับซึ่งบริษัทนี้มีลูกศิษย์ผมพี่นิกกี้เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของได้ทั้งงานเอกชนงานรัฐบาลนะครับออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยเสริมดวงชะตาโครงการเด่นๆที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายนะครับเช่นสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคอนโดโนเบิลบ้านพักผู้สูงอายุวิลล่าเดอะซีทองหล่อเรสซิเดนต์โรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นต้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นการันตีได้เลยว่า KSB Architect เนี่ยเป็นบริษัทอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วจบ One Stop Service ในที่เดียวขอบพระคุณอีกครั้งมากๆเลยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการทั้งสองท่านเดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มผ่าดวงชะตากันต่อได้เลยครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินโชคลาภครับเดือนนี้มีข่าวดีเรื่องเงินเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องขุมทรัพย์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพุธดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินวันที่18 มิถุนายนเป็นต้นไปครับดาวพุธจะโคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีส่งผลต่อดวงชะตาของชาวพฤษภทำให้เรื่องการเงินมีเกณฑ์มั่นคงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นปัญหาอะไรก็ตามที่ผ่านมาที่พบเจอจะมีลู่ทางจะมีทางออกครับและต่อจากนี้เรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองของชาวพฤษภดวงชะตาจะมีเกณฑ์ยกระดับมากขึ้นอีกทั้งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือหาทางออกให้นะครับและชาวพฤษภที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์การทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาสื่อสารมวลชนการบันเทิงวิชาการการเรียนการสอนนะครับมีแนวโน้มที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเพราะอาทิตย์กับพุธอยู่ร่วมกันเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ในเรือนกดุมภะในเรือนการเงินของพฤษภตั้งแต่วันที่18มิถุนาเป็นต้นไปอีกทั้งดาวอาทิตย์ตั้งแต่วันที่15มิถุนาโคจรออกจากราศีพฤษภมาเข้าเรือนกดุมภะและเสวยตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าชาวพฤษภมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ต่อจากนี้นะครับและดวงชะตาของพฤษภจากที่มีแต่เรื่องร้อนๆใจร้อนรุ่มร้อนต่างๆเนี่ยมันจะเบาบางลงอีกทั้งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุใครที่อยากย้ายบ้านก็จะได้ย้ายใครที่อยากขายบ้านขายรถจะได้ขายใครที่อยากซื้อบ้านซื้อรถมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อ ซึ่งเกณฑ์การอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถอยากขายบ้านอยากขายรถเนี่ยพฤษภหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์มีความรู้สึกก่อนหน้านี้แล้วหรือบางคนได้ซื้อได้ขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ถ้าตามฤกษ์ที่ดีคือหลังวันที่15มิถุนายนจะเป็นฤกษ์จะเป็นเกณฑ์ที่ดีถ้าหากมาเริ่มต้นเรื่องราวนี้รวมถึงเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินตัวเลขเหล่านี้จะนำโชคให้ตัวเลขเกี่ยวกับอายุของญาติมิตรของท่านวันเกิดญาติมิตรของท่านวันตายมีเกณฑ์ที่ดีหรือญาติมิตรคนรู้จักสนิทเหมือนญาติมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะนำรูทางการเงินโชคลาภมาให้ท่านนั่นเองครับสำหรับชาวพฤษภยังไม่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับชาวพฤษภตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วปลายเดือนพฤษภาครับดาวศุกร์เสวยตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับเดือนกว่าๆที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคและดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภอีกทั้งโคจรเข้าเรือนสหัชชะเป็นโยกหน้ากับราศีพฤษภทำให้ชาวพฤษภมีโอกาสได้โชคจากเพื่อนจาก connection จากการเดินทางจากการออกสื่อจากการเจอสังคมเยอะๆโดยรวมแล้วนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคลาภเป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องเงินทองอย่างแท้จริงสำหรับชาวพฤษภหากชาวพฤษภคนใดดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ในปีนี้ไม่เป็นกาลกินีจรพื้นดวงชะตาดาวทั้ง3ดวงนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งในภพในภูมิได้มาตรฐานที่ดีนะครับมีโอกาสลุ้นเงินล้านเงินหลักสิบหลักร้อยล้านเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่อย่างที่บอกนะครับดวงใครดวงมันพฤษภไม่ได้มีเพียงคนเดียวมีเป็นหมื่นเป็นแสนคนข้อควรสังเกตข้อควรระวังอีกอย่างเรื่องการเงินของชาวพฤษภครับก่อนวันที่18มิถุนายนคือช่วงกลางๆเดือนไปทางปลายเดือนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรผีผามวู่วามอย่าเพิ่งเจรจาอย่าเพิ่งตกลงอะไรกับใครหลังวันที่18ก่อน19เป็นต้นไปเจรจาตกลงทำสัญญาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินอีกทั้งก่อนวันที่15มิถุนายนอย่าใจร้อนรีบตัดสินใจใช้ความใจร้อนใช้โมหะโทสะในการตัดสินแก้ปัญหาตัดสินเรื่องร้ายเรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นรอก่อนนะครับรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนกระดุมพระรอดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนกระดุมพระครบถ้วนเลยวันที่15เลยวันที่18ดวงเรื่องการเงินของชาวพฤษภจึงจัดดีอย่างแท้จริงนั่นเองครับหลังจากที่ทุกท่านได้รับฟังคำพยากรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีผลเพียงครึ่งหนึ่งเป็นดวงชะตาจรที่ดวงดาวบนท้องฟ้าโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพียงเท่านั้นนะครับดวงชะตาที่แท้จริงอีกครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าท่านจะเกิดลัคนาราศีอะไรก็ตามท่านต้องทราบว่าลัคนาราศีนั้นๆไม่ได้มีเพียงท่านเพียงคนเดียวที่เกิดยังมีคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนที่เกิดลัคนาราศีเฉกเช่นเดียวกับท่านดาวพื้นดวงย่อมแตกต่างกันตามวาระตามโอกาสผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะครับด้วยความหวังดีให้ทุกคนได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาโหราศาสตร์จะได้ไม่ต้องให้คนอื่นดูดวงตลอดชีวิตจะได้ไม่ต้องโดนคนที่ชักชวนไปทำพิธีกรรมไปดูดวงแล้วแฝงมาด้วยคราบของมิจฉาชีพนะครับเพราะในวงการต่างๆย่อมมีทั้งคนดีคนไม่ดีเราต้องศึกษาให้ละเอียดและถ่องแท้โดยตนเองนั่นเอง 27-28 พฤษภาคมตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราณตอนนี้กำลังจะหยุดเลิกการรับพยากรณ์ดวงชะตาจะมาตั้งใจสอนนักเรียนสอนลูกศิษย์สอนกัลยาณมิตรให้ได้เรียนรู้วิชาโหราศาสตร์อย่างถ่องแท้คนที่มาเรียนไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานครับผมจะสอนตั้งแต่นับ1ไปจนถึงนับ10เลยครับการเรียนการสอนใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำเรียนไปทวนไปเรียนไปทดสอบทดลองไปนะครับภายใน2วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงเวลา1ทุ่มโดยประมาณขอให้ทุกคนครับเข้ามาเรียนกันจะได้อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นได้นำวิชาความรู้ไปวางแผนชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพได้รู้วิธีการทำบุญแก้ดวงชะตาเสริมดวงชะตาช่วยเหลือคนที่ท่านรักหรือต่อยอดนำไปประกอบสัมมาอาชีพได้ในอนาคตนั่นเองครับเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับรับเพียง40ที่นั่งอย่างมากเท่านั้นเต็มแล้วนะครับปิดรับทันทีแล้วพบกันในวันเสาร์ที่27วันอาทิตย์ที่28พฤษภาคมในห้องเรียนนะครับขอบคุณครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องการงานชาวพฤษภครับเรือนการงานเรือนกรรมะที่แปลว่าการงานของท่านอยู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นมาดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้าเรือนกรรมะราศีกุมสุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าการต่างประเทศเพราะฉะนั้นดวงชะตาเรื่องการงานของชาวพฤษภมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นถ้าหากท่านเข้าหาผู้ใหญ่ถูกคนถูกต้องปฏิบัติกับผู้ใหญ่ถูกคนถูกต้องผู้ใหญ่ในที่นี้คือผู้มีอำนาจมีบารมีเจ้านายลูกค้าที่มีอำนาจมีพลังมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ และยิ่งถ้าการงานของท่านนะครับยิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะคือเรื่องของการเรียนการสอนศาสนาหรือต่างประเทศด้วยแล้วยิ่งมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับดาวเสาร์ที่ทับเรือนกัมมะตรงนี้ถ้าหากท่านหมั่นเพียรอดทนทำงานหนักและสู้กับงานอย่างเต็มที่โอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานมีสูงมากเพราะเสาเข้าเรือนราหูราหูกับเสาเป็นคู่มิตรเสาอยู่ร่วมราหูทุกครั้งประทานทรัพย์ประทานเงินโดยตลอดแต่ต้องเหนื่อยต้องหนักต้องแบกรับต้องต่อสู้ต้องอึดถึกทนหลีกหนีการรับผิดชอบหนักๆหลีกหนีความกดดันความบีบคั้นความเหนื่อยยากไม่ได้ครับสำหรับชาวพฤษภเพราะนั้น1 มีนาเป็นต้นไปยาวไป2 ปีครึ่งมันต้องเหนื่อยสักนิดนึงไปดูใน EP คลิปพระเสาร์ย้ายราศี1 มีนาของชาวพฤษภนะครับจะได้เห็นรายละเอียดในเดือนนี้ครับดาวอาทิตย์ดาวพุธย้ายแล้วหลังกลางเดือนไปแล้วหลังวันที่15หลังวันที่18ไปแล้วเรื่องการเงินดีเรื่องการงานก็จะดีขึ้นด้วยครับเรื่องการงานมีโอกาสยืดมากขึ้นมีโอกาสเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีโอกาสทำอะไรที่ตนเองอยากจะหยิบจับทำมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้เสาจะยังทับแต่ดาวอาทิตย์ดาวพุธเริ่มโคจรได้ตำแหน่งดีการเจรจาคำพูดของคนอื่นและของตัวเองเปลี่ยนจากให้ผลลบกลายเป็นให้คุณมากยิ่งขึ้นแล้วครับยศตำแหน่งหน้าที่การงานมีเกณฑ์จะขยับขยายแต่ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสยังอยู่เรือนวินาศก็ประมาทไม่ได้นะครับต้องทำความดีทั้งต่อหน้าและลับหลังต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความระมัดระวังมีปัญหาด้านกฎหมายในการทำงานระมัดระวังมีปัญหากับดาวพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่อีกทั้งพระราหูยังอยู่เรือนวินาศยังออกตัวแรงไม่ได้ในเรื่องการงานครับต้องทำด้วยความรอบคอบหลังพระราหูย้าย17 ตุลาดวงเรื่องการงานทั้งหมดทั้งมวลจะดีขึ้นมากกว่านี้ครับและปีหน้าหลังวันที่30 เมษายนดาวพฤหัสขยับเข้าทับดวงชะตาดวงของพฤษภจึงเปิดจริงๆเรื่องของการงานเพราะนั้นช่วงนี้การงานไม่ได้แย่แต่ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดยังเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวช่วงสร้างอนาคตแต่เดี๋ยวหลัง17 ตุลาจะดีขึ้นหลัง30 เมษายนปีหน้าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวพฤษภต้องอดทนช่วงนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองหาช่องทางทางเรื่องการงานใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าใช้วิธีการเดิมๆตลอดเนี่ยอาจจะเจอทางตันได้นะครับแต่โดยรวมผ่านไปได้แน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภและหลังกลางเดือนมิถุนาหลังวันที่15หลังวันที่18เรื่องการงานจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนครับเสาร์ที่3มิถุนายน 2566 ขึ้น15 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะนะครับเป็นมหาฤกษ์มหาชัยอีกครั้งหนึ่งวันนั้นพระจันทร์เต็มดวงครับดาวจันทร์โคจรเข้าราศีพิจิกเสวยตำแหน่งอันเป็นไม่มงคลเลยนะครับวงเล็บว่าไม่ดีเลยได้ตำแหน่งนี้แต่มีข้อพิเศษอยู่ครับในวันนั้นดาวอังคารดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกนั้นโคจรไปอยู่ใน ราศีกรกฎบ้านของพระจันทร์และพระจันทร์โคจรไปอยู่ในบ้านของพระอังคารได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนกันจันทร์กับอังคารเป็นคู่เสน่ห์พระจันทร์ขึ้น15ค่ำอีกทั้งดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารเป็นดาวคู่มหามิตรศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่คือช่วงหนึ่งของกรโหราศาสตร์ทำให้วันนี้ครับดาวศุกร์ดาวอังคารดาวจันทร์ถึงกันดาวทั้ง3ดวงได้ตำแหน่งพิเศษและเป็นดาวที่เสริมในเรื่องของความร่ำรวยเสน่ห์ความรักความสมหวังความโดดเด่นความมีออร่าเมตตามหานิยมหลายคนครับรอคอยฤกษ์แบบนี้ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงจัดพิธีบวงสรวงและพิธีลงณเมตตามหานิยมณหน้าทองสาริกาลิ้นทองณเปิดทรัพย์มีทั้งแบบณ108คือใช้ทอง108ใบรวมถึงแบบที่ใช้ทอง9ใบอีกทั้งในวันนั้นครับจะมีการบวงสรวงพุทธาภิเษกเทวาภิเษกพรหมาภิเษกวัตถุมงคลในสายมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมมนตรานาคราชลูกสวาทธาตุกายสิทธิ์สีพึ่งมหามนตาดอกรักมหาเสน่ห์นาคเกี้ยวเกี่ยวรักเกี่ยวทรัพย์วัตถุมงคลทั้ง5นี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ฤกษ์อันเป็นมหามงคลในเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์และดวงดาวทั้ง3ดวงอันจำเป็นในฤกษ์นี้โคจรได้ตำแหน่งพิเศษเปลี่ยนร้ายเป็นดีเปลี่ยนต่ำเป็นสูงเปลี่ยนร่วงเป็นลุ่งใครสนใจนะครับลงณเมตตามหานิยมณหน้าทองสาริกาลิ้นทองณเปิดทรัพย์รวมถึงสนใจสั่งจองวัตถุมงคลทั้ง5รีบติดต่อเข้ามานะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับส่วนคิวที่รับได้เนี่ยรับได้เพียงแค่19คิวเท่านั้นเต็มแล้วปิดรับทันทีเดี๋ยวเราไปพบกันในวันพิธีนะครับพิธีจัดขึ้นที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับครั้งนี้ไม่ได้จัดที่วัดนะครับเดี๋ยวพบกันที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชแล้วพบกันครับในวันที่3มิถุนายน 2566 ขอบคุณครับเข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องความรักดาวมฤตยูเล็งเรือนปัตตนิของชาวพฤษภตั้งแต่ปลายปี 2565 หนึ่งรอบนะครับและมาเล็งอีกรอบหนึ่งคือวันที่ 8 มิถุนายนหากความรักของท่านใดคนใดคู่ใดไม่แข็งแรงต้องระมัดระวังนะครับไปจนถึงปี 2572 ตลอดระยะเวลา 7 ปีต่อจากนี้มฤตยูเล็งเรือนปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคนใกล้ชิดคนสนิทและความรักโดยตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องความรักต้องแข็งแรงให้มากๆต้องจับมือคุยกันต้องตกลงกันให้ดีสำหรับคนที่มีคู่แล้วคนที่ไม่มีคู่มีโอกาสมีคู่ที่อายุห่างกันมากๆเจอ คนรักเจอคู่ที่มีคู่ครองอยู่แล้วหรือเพิ่งเลิกกับคู่ครองหรือผ่านการหย่าร้างมีลูกติดเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นเพศเดียวกันเป็น LGBT อะไรแบบนี้นะครับมฤตยูคือความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนความเซอร์ไพรส์เข้ามาหรือบางคนเจอคู่แบบที่เปิดเผยไม่ได้ก็มีนะครับแต่เอาเฉพาะเดือนนี้ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งดีเป็นจังหวะที่ดีจริงๆตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับจนถึงเดือนนี้ทั้งเดือนคือเดือนมิถุนายนและปลายเดือนพฤษภาคมศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคดาวประจำตัวได้ตำแหน่งดีและดาวศุกร์เป็นดาวที่มีเสน่ห์คนเกิดพฤษภเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะมีดาวศุกร์ดาวเรื่องเสน่ห์เป็นดาวประจำตัวไม่ว่าท่านจะบอกว่าท่านไม่หล่อท่านไม่สวยแต่พฤษภทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเองแน่นอนนะครับอีกทั้งเดือนนี้ดาวศุกร์จะไปเจอกับดาวอังคารครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่คือคำกรช่วงหนึ่งของดาวคู่มิตรเป็นดาวคู่ที่ดีดาวอังคารคือดาวความรักดาวศุกร์คือดาวประจำตัวไปเจอกันในเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่ขับรถลงเรือขึ้นเครื่องบินเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วจะเจอคนที่ถูกใจถูกสเปคไม่เขาชอบคุณคุณชอบเขาจะต้องได้เจอกันจะคบหากันหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งหรือมีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจจากเพื่อนจากสังคมจากการเข้าสังคมต่างๆจาก connection ต่างๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วจนถึงสิ้นเดือนนี้นะใครที่ยังโสดอยู่เข้าสังคมเดินทางเยอะๆจะเจอคนที่ท่านมีโอกาสที่คบหาดูใจกันในอนาคตนั่นเองนะครับ วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 2566 พิธีไหว้ครูใหญ่ประจำปี 2566 ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเพื่ออัญเชิญบารมีแห่งครูเทพพรหมเทวดานะครับครอบเศียรให้กับศิษยานุศิษย์ของผมอาจารย์ซันมหาทศดาราและกัลยาณมิตรทุกท่าน 1 ปีจัดได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นจะเป็นพิธีใหญ่ที่สุดอัญเชิญบายสีใหญ่ที่สุดเชิญครูบาอาจารย์ครั้งใหญ่ที่สุดเพื่อมาประสิทธิพระพรชัยเปิดดวงชะตาเปิดทรัพย์เปิดธุรกิจเปิดการงานเปิดชีวิตความรักครอบครัวให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับเป็นพิธีการทำบุญใหญ่ที่สุดที่ 1 ปีเราจะจัด 1 ครั้งในครั้งนี้ครับจัดวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์จะมีการทำบุญเลี้ยงภัตตาหารเพลพระจะมีการทำบุญออกโรงทานลูกศิษย์ของผมคนใดกัลยาณมิตรของผมท่านใดอยากมาร่วมงานบุญอยากจะมีครูบาอาจารย์เทพเทวาอยู่เหนือเกล้าเหนือเศียรคอยปกปักรักษาไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ใดประกอบอาชีพการงานใดทำกิจการงานใดให้มีครูมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวนะครับขอเรียนเชิญมาในงานพิธีนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับสนใจร่วมพิธีสามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง ID LINE ของผมด้านล่างทางเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับแล้วพบกันในงานพิธีครับขอบคุณครับ
ปัญญาวุฒิงกะเรเตเต ทินโนวะเท นะมามิหัง
นะอัสสุโนนะโสทิเตมหาติติยมะกปิกยโส โอมปสิทธินารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยเบื้องบนขอจงเปิดทั้งสี่ทิศ8ทิศ108ทิศจงมาจุติณสถานที่นี้อิทังนะปสิทธิเม
เข้าสู่ช่วงการทำบุญเสริมดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนี้ครับสำหรับชาวพฤษภเดือนนี้พฤษภทุกคนครับดาวประจำตัวได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่เรือนกรกฎเดือนธาตุน้ำหาโอกาสทำบุญปล่อยปูครับลงท้ายด้วย21ปล่อยปู21ตัวเพราะกรกฎเป็นสัตว์สัญลักษณ์รูปปูและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะปล่อยปูแล้วจะดีเดือนนี้นะครับ21ตัวลงท้ายอีกทั้งไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำดื่มถวายน้ำหวานถวายน้ำแร่ถวายน้ำดื่มน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้นะครับให้กับพระภิกษุสงฆ์ให้กับวัดวารามให้กับสามเณรหรือบริจาคให้กับเด็กๆให้กับคนยากไร้ลงท้ายด้วยเลข21อีกทั้งหาโอกาสทำบุญให้กับสัตว์และคนที่ขาดความรักไร้บ้านไร้ที่อยู่อาศัยกำพร้าลงท้ายด้วยเลข21ก่อนวันที่30มิถุนายนและไปทำในวันศุกร์จะเป็นวันดีที่สุดทำตามนี้แล้วพฤษภจะปังจะเฮงดวงชะตาอะไรที่ติดปัญหาจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้น EP จนถึงช่วงท้ายครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ